เอ็นหัวไหล่ฉีกนี่ไม่มีทางหาย 100% เหรอครับภาวะเส้นเอ็นหัวไหล่ฉีกขาดนะครับเกิดได้จากหลายสาเหตุหลายกรณีทำการรักษาด้วยการผ่าตัดครับแผลเล็กเจ็บน้อยสามารถฟื้นฟูได้ไวนอนโรงพยาบาลสั้นลง
ใส่รู้สึกเป็นไงครับอาจารย์ครับ
Nakornthon อยู่ในใจเลยครับ
โรคร้าย
เข้าใจยาก
รักษายังไง
ไม่ต้องกังวล
เพราะเราจะมาย่อยโรคยากๆ
ให้เข้าใจง่ายง่าย
และนี่คือแก๊งหมอช่วยย่อย
ศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก เราต้องชนะฮึบเฮ้ยฮึบเฮ้ยโอ้ยจบแล้วศึกอันใหญ่หลวงนี้ ใส่เสลี่ยงไปโรงพยาบาลด่วน
โหย ก็เยอะไปโห เห็นแล้วเจ็บแทนเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาย่อยกันเรื่องโรคเส้นเอ็นหัวไหล่ฉีกในแก๊งหมอช่วยย่อยครับ เดี๋ยวเรามาดูคำถามจากทางอินเทอร์เน็ตกันนะครับเอ็นหัวไหล่ฉีกนี่ไม่มีทางหาย 100% เหรอครับพอดีผมไปฉีดยามาไม่ได้ผ่าตัดเพราะหมอบอกว่าขาดนิดเดียวแต่ก็ไม่หาย 100% ขยับแขนบางท่าจะมีเสียงกึกๆแต่ไม่เจ็บยกเวทหนักหน่อยจะเจ็บแป๊บๆแต่ถ้ายกไม่หนักมากก็ไม่เป็นไรภาวะเส้นเอ็นหัวไหล่ฉีกขาดนะครับเกิดได้จากหลายสาเหตุหลายกรณีอย่างเช่นภาวะการเสื่อมสภาพตามอายุบาดเจ็บจากอุบัติเหตุจากการกีฬาหรือว่าจากการใช้ซ้ำๆก็ได้นี่คือรูปภาพของหัวไหล่ในสภาวะปกตินะครับเส้นเอ็นหัวไหล่เนี่ยจะมีอยู่เส้นเอ็นที่หุ้มรอบอยู่4มัดด้วยกันนะครับอันนี้เป็นภาพหัวไหล่ด้านหน้าก็จะปรากฏอยู่2มัดก็คือมัดทางด้านบนนะครับและมัดทางด้านหน้าแต่ตัวที่มีการบาดเจ็บบ่อยๆเนี่ยจะเป็นส่วนของเส้นเอ็นที่หุ้มรอบตัวหัวไหล่อยู่ทั้งทางด้านหน้าและทางด้านบนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูรูปของการบาดเจ็บนะครับ กลุ่มกล้ามเนื้อที่มาหุ้มรอบตัวหัวไหล่เนี่ยจะมีชื่อว่า rotator cuff ก็ได้แก่กลุ่มเส้นเอ็นด้านหน้าและเส้นเอ็นด้านบนนะครับซึ่งเกิดภาวะการฉีกขาดหรือว่าการอักเสบเกิดขึ้นนะครับในกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยที่มีปัญหามาพบแพทย์ด้วยอาการปวดไหล่พวกนี้หลายๆ ครั้งเราพบว่าสาเหตุเนี่ยมาจากภาวะการฉีกขาดของตัวเส้นเอ็นหัวไหล่นะครับแต่ในกรณีคนไข้กลุ่มอายุน้อยเนี่ยเราก็จะพบได้ว่าถ้ามีภาวะการบาดเจ็บต่างๆอย่างเช่นอุบัติเหตุหรือว่าการใช้งานซ้ำๆหรือว่าภาวะการบาดเจ็บจากการกีฬาเนี่ยพวกนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะเส้นเอ็นหัวไหล่ขาดครับ ส่วนใหญ่ภาวะการฉีกขาดของตัวเส้นเอ็นข้อไหล่จากการเล่นกีฬานะครับเกิดได้จาก2สาเหตุหลักๆก็คือ 1. การเตรียมการที่อาจจะไม่พอไม่เหมาะสมภาษาการกีฬาเรียกว่าเตรียมไม่ถึงซึ่งพวกนี้ก็ทำให้เกิดภาวะตัวเส้นเอ็นที่อาจจะมีการยืดหยุ่นได้ไม่ดีและทำให้เกิดการฉีกขาดได้กลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่เกิดจากการแข่งขันหรือการซ้อมอย่างเช่นมีภาวะการล้มไปหรือมีการกระทบกระแทกกันนะครับซึ่งพวกนี้ก็ทำให้เกิดภาวะเส้นเอ็นข้อไหล่ฉีกขาดได้เช่นกันครับนอกจากการบาดเจ็บของเส้นเอ็นข้อไหล่แล้วนะครับการบาดเจ็บทางการกีฬาอาจส่งผลถึงการบาดเจ็บของเส้นเอ็นในข้อส่วนอื่นๆด้วยอย่างเช่นข้อเข่าข้อสะโพกหรือข้อเท้านะครับการฉีกขาดของเส้นเอ็นไขว้หน้าของข้อเข่าอันนี้เป็นเส้นเอ็นที่เราเจอบ่อยนะครับในการบาดเจ็บของข้อเข่าโดยเฉพาะที่เป็นการบาดเจ็บจากการกีฬา สำหรับการรักษาของส่วนของเส้นเอ็นหัวไหล่นะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บแบบอักเสบนะครับ ยังไม่มีการฉีกหรือการขาด กลุ่มนี้เราสามารถใช้การรักษาด้วยการทำกายภาพบำบัดได้ ร่วมกับการให้ยาลดอาการปวดลดอาการอักเสบตามอาการ หลังจากที่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องอย่างถี่ถ้วนจากแพทย์ผู้ชำนาญการแล้วเนี่ยก็พบว่าสามารถกลับมาเล่นกีฬาได้ตามปกติครับ แต่สำหรับกลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มที่มีภาวะการบาดเจ็บการฉีกขาดของตัวเส้นเอ็น กลุ่มนี้ส่วนใหญ่แนะนำให้ทำการรักษาด้วยการผ่าตัดครับ เราสามารถใช้เทคโนโลยีการผ่าตัดด้วยการส่องกล้อง ตัวกล้องที่เราใช้เนี่ยจะมีขนาดประมาณปากกา ก็คืออยู่ที่ประมาณ 6-8 มิลลิเมตร เพราะนั้นเราต้องการเปิดแผลแค่ประมาณ1เซนติเมตรเพื่อให้ใส่ตัวกล้องที่มีขนาดเท่าปากกาเนี่ยเข้าไปได้ แผลเล็กก็ทำให้คนไข้มีการเจ็บน้อย สามารถฟื้นฟูได้ไว นอนโรงพยาบาลสั้นลง เป็นเทคโนโลยีที่ทางโรงพยาบาล Nakornthon มีใช้แล้วก็สามารถทำการรักษาให้คนไข้ได้ครับสำหรับข้อเข่าเนี่ยปัจจุบันถ้ามีการฉีกขาดแล้วเนี่ยแนะนำให้ทำการผ่าตัดเช่นกัน
เอ็นหัวไหล่หัวเข่าฉีกขาด สาเหตุ พบได้จากหลายสาเหตุ แต่มักพบบ่อยจากอุบัติเหตุและการเล่นกีฬา ที่มีการใช้งานหัวเข่า หรือหัวไหล่ซ้ำๆและรุนแรงทำให้เส้นเอ็นได้รับการบาดเจ็บ หรือฉีกขาดได้ เช่น กีฬาฟุตบอล บาสเกตบอล กอล์ฟ เทนนิส หรือแบดมินตันเป็นต้น วิธีการรักษา การผ่าตัดข้อผ่านกล้อง ซ่อมเส้นเอ็นหัวไหล่หัวเข่า เป็นเทคโนโลยีที่ใช้เครื่องมือผ่าตัดพิเศษขนาดเล็ก เจาะรูใส่เข้าไปในข้อ แล้วมองผ่านจอภาพที่ต่อออกมา สามารถมองเห็นภาพได้อย่างชัดเจน ทำให้การวินิจฉัยแม่นยำมากขึ้น สามารถผ่าตัดซ่อมเส้นเอ็นที่ฉีกขาดได้ โดยมีแผลผ่าตัดขนาดเล็กเพียง 0.8 ถึง 1 เซนติเมตร ประมาณ 2-4 รูเท่านั้น ที่สำคัญ การผ่าตัดส่องกล้องซ่อมเส้นเอ็นสามารถให้ผลดีกว่าการผ่าตัดแบบทั่วไปอีกด้วย ข้อดีของการรักษา หาสาเหตุของอาการบาดเจ็บได้อย่างถูกต้อง แม่นยำ และรักษาได้ทันที รอยแผลผ่าตัดภายนอกมีขนาดเล็ก ลดการบาดเจ็บจากการผ่าตัดน้อยลง แผลเล็ก เจ็บน้อย ฟื้นตัวเร็ว ลดความเสี่ยงการติดเชื้อ
เป็นยังไงครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าการรักษาเส้นเอ็นข้อไหล่และข้อเข่าไม่ได้ยากอย่างที่คิด ครั้งหน้าแก๊งหมอจะมาช่วยย่อยโรคยากๆโรคใด ติดตามได้ในรายการแก๊งหมอช่วยย่อยครับ